ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวการทำสลับาลานะคะปกรณเอ้ยเราไม่ได้ทำสลับาลานะขอโทษทีค่ะ,คะนคะคะเราก็จะมารีวิวอุป,ปกรณ์กันเลยนะคะมีอันน,นี้ค่ะน้ำค่ะเปล่าสะอาดนะคะ พี่คนค่ะอันนี้เราใช้มันชอ้อนตวงนะคะมันเปิดมันมันก็เป็นช้อนตสงค่ะมีถ้วยค่ะอันนี้เราใช้เป็นถ้วยผสมดาวผสมผสมเป็นแป้งเกล็ดชีะคะ ไป no 4. สีค่ะมาใช้มัาจะเอาสีแดงนะซื้อมา18บาทค่ะไม่ใช่เป็สิบเอ็บาทค่ะนี่คขากละเพาะนะมันมีสีทำเงินนะนะคะมาซื้อมาหนสองบาท อันนี้ขาดไม่ได้ก็คือกาวค่ะเราจะใช้กาวน้ำใสหรือว่ากาวทีโอเอก็ได้นะคะที่จะอใช้ทำแป้งโยกีค่ะอันต่อไปเราขาดขาดไม่ได้เลยค่ะก็จะมีมีเลยค่ะแป้งโยชีนะคะมันเปิดนิดหน่อยนะเพราะว่าเราต้องมีไปโดนสีมาค่ะ นะคะเราก็จะทำาสลาดี้ไหมนะะทำหรอเอาทำก่อนนะคะเราก็แชร์นี้กันเดี๋ยวเราก็จะมาเอาทำาสลามใหม่นะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะถ้กดมมดมุดไปไหนก็ขออภัยนะคะ 拜拜，么。